เย้
วันนี้นะคะจะมาดู Behind the Scene หัวใจในสายลม EP 4 5 6 ค่ะ
5 6
ก่อนไปค่ะพี่แก้ม
ฝากทุกคนด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
พูดคุยคอมเมนต์กันนะคะ ทุกคนถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราค่ะ เราจะได้ไปดูเบื้องหลังบ้างซินอกจากใน part กังหันสายลม เราจะไปดู part เพิร์ธชิมอนบ้าง ว่าเบื้องหลังเป็นยังไงนะคะ ไปจ้าไปดูกันเลย
ต้องเป็นแฟนกันเลยก็ได้ ตอนนี้แค่มีเธอมายืนใกล้ๆแค่เท่านั้นก็มีความสุขมากมายถ้ามากกว่านี้ฉันกลัวจะดูวุ่นวายแต่
อ๋อ ตอนเล่นเกมกัน ชอบละสิ
อ้าวคุณคิดว่าผมจะเดินมาถ่ายใช่ไหม ใช่ ไม่ใช่ครับ ผมมาเอาแอร์ครับผม
เฮ้ยหนูไปดูสัมภาษณ์ได้นั่นมา
เป็นไงครับบ้านผม
ที่พี่แก้มถามว่าทำไมเบื้องหลังชิมอนพูดเยอะเพราะว่าเพิร์ธไม่ยอมพูดชิมอนพยายาม
เห็นไหม
แต่เพิร์ธไม่ยอม
เห็นไหมพี่คิดในใจแล้วว่าเพิร์ธเป็นคนไม่ค่อยพูด
แต่ตอนเขาอยู่ด้วยกันเขาพูดนะ แต่เวลาอยู่ต่อหน้ากล้องเพิร์ธบอกเพิร์ธเขิน
โอ้เย็นเยียบเลยเนี่ย
พี่เขินแทน เอานี่ไง นี่ไงฉากที่ว่าเราบอกว่ามาค่ำในตอนเช้า
ยากไหมครับพี่ยากครับ ยากตรงที่ต้องถือร่มไม่ให้บังหน้าตัวเองเนี่ย แล้วเราก็ต้องเปียกฝนด้วย แล้วเราก็ต้อง หลุดไปแล้ววิญญาณ สู้ต่อไปนะครับทุกคน
ก็เหนื่อยนะแล้วยังต้องมาถ่ายในซีให้เราดูอีก
ตัวเอง
แล้วชิมอนก็จะคิดในใจไปสัมเพิร์ธ
เออ ใช่
นี่
เนี่ยดูดิมีแต่ชิมอน
เดี๋ยวง่วงแก้ง่วงแก้ง่วง
แก้ง่วงหน่อย ตื่นตื่นหน่อย ไม่งั้นเดี๋ยวหลับนะครับผม
หลับเขินคนเยอะ
เอาง่ายๆอะไรนะ เอาง่ายๆไม่ใช่มันมีก่อน
สงสารว่ะ
อ๋อ
คือเพิร์ธจะสบายอ่ะ
เอาง่ายๆจะผลิตไฟฟ้าจากกังหันได้มันก็ต้องมีลมเพราะว่าถ้าไม่มีลมกังหันผลิตได้ผมว่าสายลมเนี่ย สำคัญกับกังหันมากใช่ไหม
เออดิ
เล่นใหม่ได้หรอกนี่ลองเล่นแบบขยี้ด้วยลองเล่นขยี้ให้หน่อยได้แบบ
รู้ว่าสายลมเนี่ย สำคัญกับกังหันมากเลยวะ
ชอบอ่ะ
พี่ชอบเพิร์ธมากเลยอ่ะ
เราติดไมค์แล้วใช่ไหม
ติดแล้วพี่
มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น เขินเนาะเขินเนาะ
เขินเห็นไหมเขิน อะไรกันครับเนี่ย
แล้ว
ตอนเด็กๆเราต้องเคยเล่นไอ้ขี่ไม้กวาด
พอรถ อืม
เออ
อืมเนี่ยบอก
ไปกินแล้ว
กินไปดิ ตื่นเลย มะนาวตื่นเลยจริงๆเชื่อพี่
คือกลิ่นมันไม่ได้อะ
กินได้
กลิ่นมันบัดได้กลิ่นมันบัดได้
อ่ะกินหน่อย
กินให้ดูก่อนพี่ก้อยกินให้ดูก่อนเดี๋ยวถือว่าปลอดภัย หน่อย
กินนี่
ฮะ
ไม่ตื่นเลย
อร่อย
เออ
มันคืออะไร
น่าจะบ๊วยหรือว่ามะนาวเปรี้ยวๆอ่ะ
ตื่นปะ
พอไหวว่ะ
ไหว
อ๋ออ๋อเออ เออ
ถ้าเราเป็นเพื่อนผู้หญิงก็คือถีบแล้วนะ ถีบไอ้สองตัวนี้ออกเลย
ได้แล้วหนูจะลอยสอบซ่อมไหมฮะ
เออ มันมากจุดจบมากเลย เออเออ
ทีนี้เป็นไงบ้างพี่
ซีนนี้เหนื่อยฮะเพราะว่าระยะทางที่วิ่งมาหาเพื่อนอยู่นู่นจาก Amazing Thailand โอ้ออกราว ต้องวิ่งมาแล้วต้องกะจังหวะเพราะเพื่อนมีลายสองลายแล้วผมก็ต้องกะเองว่าเฮ้ยมึงจะพูดเร็วหรือช้า
เก่งอยู่แล้ว
เก่งอยู่แล้วเก่งจนต้องเริ่มใหม่เลย เร็วเกินเร็วเกิน
มาแล้วครับ V ที่ 895 ล้านนะครับผมตอนนี้เรากำลังจะไปถ่ายทำซีนต่อไป ซ้อมบทกันอยู่หน้าคุ้นๆไหมฮะเจ้าของอู่เราหน้าคุ้นๆไหมฮะพี่ผมขาเจ็บครับผมต้องเอาเงินไปช่วยพี่ใช้หนี้ครับ
โอ้ยเฮียก็เห็นใจเองอะนะแต่ว่าตอนนี้คนมันเต็มจริงๆว่ะเอาว่าถ้าเกิดตำแหน่งว่างปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเฮียบอกเองคนแรกเลยจะรีบโทรไปเลยนะ
โทรมานะโทรมาไม่ใช่โมไม่ใช่โมไม่ใช่โมดี
เป็นไงสวัสดีครับทุกคนครับตอนนี้ก็ถ่ายซีน
มีแต่ชิมอนน่ะ
กำลังกลับไปที่เบสกองนะครับผมซึ่งตอนแรก
แฟนฉันอยู่ไหนเนี่ยฉันนี่ก็เป็นแฟนแล้วนะ
เดินกลับ
สงสัยเธอไม่ค่อยพูดจริงว่ะ
เถียงกับตัวเอง
พี่อยากรู้จังเลยเดี๋ยวพี่ต้องไปตามนะ
ทำไมไม่เรียบร้อย
ตามเลยแล้วเล่าให้หนูฟังด้วย
ว่าเบื้องหลังนี่เขา
อ๋อเรียบร้อยคนนู้นไม่ใช่ไม่ใช่มึงนู้นนู้นคนนู้นคนนี้ก็ได้เรียบร้อยแล้วครับ
ง่วงไหมครับแล้วตัวจริงเป็นแบบนี้เป็นโอ๊ย
หนวดขึ้นยังหนวดขึ้นยังเริ่มแล้วเริ่มมาแล้วเดี๋ยวฝากหน่อยมี mission หนึ่งฝากหน่อย
ยังไง
ใส่พี่ก้อยสักทีหนึ่ง
หนูเคยดู คลิปนึงอะที่มาจากอย่างนี้แหละแล้วก็จุกคอ
อย่าให้เขาไม่เน้นพูดค่ะเขาเน้นทำ เดี๋ยวต้องไปตามแล้ว
ไม่ต้องเป็นแฟนกันเลยก็ได้ ตอนนี้แค่มีเธอมายืนใกล้ๆแค่เท่านั้นก็มีความสุขมากมายถ้ามากกว่านี้ฉันก็จะดูวุ่นวายแต่ยังไม่ต้องตก
โอ้ full stop
ให้เรื่องนี้เป็นความลับของ
น้องเพิร์ธธนา จาก
ครับผมขอบคุณ food support
จะพูดชื่อได้ไหมเนี่ยได้เนาะเขาถ่าย
จากทุกคนเลยนะครับ กินก็กินกันทั้งกองเลยครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกันครับว่าสายลมนั้นจะเป็นยังไงครับ เมื่อเราได้ energy มาแล้ว ไม่ตอนนี้ไปกินข้าวแป๊บนึงนะ ดูสิลูกไปกินอะไรก็กินถ้ากินอะไรก็กิน
ได้
มันจะสิงเข้ามาในขวดนี้นะ
หันไป ไม่เชื่อหันไป หันสองจังหวะด้วย
ตายแล้วเขินกันด้วยนะ
หลับจริง
เอาหลับจริง
อันนี้หลับจริงกลนจริงอ่ะ
วันนี้ที่ถ่ายไปเป็นไงบ้าง
ชิลมาก วันนี้มาตอนเย็นแต่ว่าโลไกลมาก
ขับมายังนานกว่ามาถ่ายอยู่เนี่ย
เดี๋ยวขับมายังนานกว่าถ่าย
ไม่ยากค่ะ อ๋อ ยากนิดนึงเพราะว่าเป็นซีนเปิดแล้วเราจะต้องแบบดูแบบว่า มีความตลกแล้วก็มีความแก่นๆนิดนึง
โก๊ะอะ character เนาะ
เนี่ยเขาเน้นทำคือมันมีผลนะว่าช่วงนี้เราดูซีรีส์เรื่องไหนเราก็จะโดนคนนั้นตก
ขอน้ำสลัดด้วยได้ไหม
จริงไหม
ผมปิ๊ก
เฉพาะบางคน
พี่อะ ก็เฉพาะบางคนนั่นแหละ
จริงเหรอคะอาจารย์แต่ยอมรับว่าโดนคู่นี้ตกจริง
มาก
หันเข้าอาจารย์ครับ
เหมือนมันเข้าเหมือนเข้าถึงเขายากอ่ะ
เพิร์ธเหรอ
อืม
หนูว่าไม่หรอก
523ค่ะ
อาจจะแค่แบบ
น่ารัก open house open heart โอ้ยแต่หวานเจี๊ยบ เฮ้ยถ่ายต่อ
อยากสนิทจังเลยอ่ะ
เพราะหนูไปเห็นคลิปที่เขา คุยกับแฟนคลับก็น่ารัก
กลับบ้านเพิร์ดเฮ้ยเพิร์ด
นี่ขนาดหนู ตามก่อนพี่แก้มแล้วล่ะ
พี่ต้องไปละ อยากไปสนิทจังเลยอ่ะ
เท้าลูกเท้า
จ้าจ้าต่อเลย
ขึ้นปึ๊บพอขึ้นเสร็จปุ๊บทุกคนปรบมือ โอ้โห
No.
บทนั้นน่ะต้องพี่แก้มไอชูมือขึ้นสูงๆหน่อยพี่แก้มชัด
ขึ้นคอนเสิร์ตจริง
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้ คนที่ทำให้ใจหวั่นไหว
เพลงเพราะ
ทุกครั้งที่เจอ
แต่หนูเพิ่งรู้นะว่าชิมอนร้องเพลงเพราะขนาดนี้แต่เพิร์ธ
ได้แค่ยิ้มแล้วผ่านไป เก็บอาการไม่ให้ใครรู้ ความรู้สึกนั้นมันล้นไป จะให้พูดยังไงก็
อกหักในตำนานจริงนะ เออ ชอบค่ะชอบ
กูบอกไง ว่ากูจะเข้าเวลาไหนกูต้องได้เข้าทำไมหรือมึงเขิน
เขินเหี้ย กูไม่อยากดูน่ะ อะไรอ่ะ ไปแล้ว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 
เดี๋ยว
เออ
ปิดตาทำไม
กูไม่อยากดู
เนี่ยเรียกอาการคนเขินเว้ย จะไปไม่ไปกูถอดเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยไปแล้ว
ที่จริงเคยสักด้วยนะแต่หนูไม่เห็นรอยสัก
เมื่อกี้นะครับผมเราก็จบไปแล้วกับการที่เราขึ้นไปในรถลิฟต์จบซีนเดียวนะครับผมซึ่งเป็นซีนที่ชิลมากนะฮะต่อไปเราก็ต้องเปลี่ยนชุดก่อนนะครับผม
ใช่ป่ะทุกคนเคยน่าจะสัก
พี่ต้องไปดูแล้วล่ะ
ลองพื้นนั่นเองนะฮะไอ้นั่นมันเล่นเยอะไปหน่อยครับผมเล่นจริงด้วยคนนั้น งงแล้วสิว่านี่คืออะไร อันนี้คือเครื่องทำไข่ม้วนนะครับผม
กินข้าวไม่อิ่มเหมือนกินข้าวไม่อิ่มเหมือน
ทุกที่ที่มีของกินจะเจอชิมอนอยู่ในนั้นครับผม
ไม่ต้องเป็นแฟนกันเลย
ก็ได้
ตอนนี้แค่มีเธอมายืนใกล้ๆแค่เท่านั้นก็มีความสุข
จะชอบในการแบ่งเพลง
ถ้ามากกว่านี้ฉันกลัวจะดูวุ่นวายต้องเป็นแฟนกันเลยก็ได้ตอนนี้แค่มีเธอมายืนใกล้ๆแค่เท่านั้นก็มีความสุขมากมายถ้ามากกว่านี้ฉันกลัวจะดู
โอ้ my god
ฉากที่รอคอย
แมวน้อยตกน้ำไปทั้งนั้น
ตามกันในหัวใจในสายลมฮะพี่ชิมอนตั้งใจไหม
ถ้าผมจะตั้งใจไม่ได้ถ้ามี
ตั้งใจฟังเพิร์ธเนี่ย
ตั้งใจไม่ได้
คุยกันเองมีอยู่แค่นี้
อันนี้มันเดี๋ยวนะมันต่อจากอะไรนะ มันต่อจากอะไรนะนี่ไง นี่บท
มันน่าจะเหนื่อยเนาะ
เต็ม
ผมเป็น หาบทมาเดี๋ยวบอก blocking ให้ก่อน ที่ผ่านมามึงคิดอะไรกับกูบ้างไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกกูไม่คิดเลยเลย
เมื่อเกิดเหตุการณ์เป็นอาทิตย์กับชิมอน
โดนน้ำสาดใส่
อุ้ยมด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 
มดมด
มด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  นู่น
อะไรอ่ะ
คันร้อน
ตายแล้ว
คันไฟ
เหยียบเลยตรงไหนวะ
ถอดเลยลูกถอดเลย
เรียนพร้อม ขึ้นมือพร้อม3 4
1 2 3
เทคบีพร้อม3 4
มองเลยมองเลย
เก็บมือพร้อม3 4
1 2 3
เออ
ทีนี้เอาแค่นี้เก็บมือพร้อมแค่นี้พอ
ได้ข่าวว่าฝากทำ vlog ไปกับใครนะ
ฝากไว้กับพี่พวิน
มาถ่าย vlog ให้คุณพี่วินฝากโทรศัพท์หน่อยหรือจะให้ถ่าย vlog
จะรอดไหม
เรื่องหน้าชิมอนต้องเกิดเป็นลูกคนรวยแล้วนะ
ใช่สงสารน่ะ
ให้อยู่แต่ห้องแอร์ไปเลย แต่ถ่ายจริงก็ไม่ได้อีกอะเดี๋ยวเสียงเข้าต้องปิดแอร์
ก็จริง
ไม่แสบตา
อยู่ข้างนอกเผลอๆดีกว่า
ดีกว่าดีกว่า
มีทั้งแดดทั้งลมเลยเมื่อกี้โอ้ย
ตาแดงเลย
ตาแดงปะตาแดงแดงเลสิกเข้าได้นะครับสปอนเซอร์นะ
เข้านี่ก่อนค่ะ พร้อมทำ
เนี่ยพี่ชอบแต่งตัวแบบนี้อะ
ใช่
พี่ชอบความเท่อะ
โ
อ้
โอ้วันนี้เปลี่ยนหน้าที่แล้วครับพี่
ฝึกงานเหรอคะ
เดี๋ยวรอพี่
หมุนพี่
หนัก
เข้าไหมครับ
เฮ้ย
อุ้ย นี่เป็นตำแหน่งในกองที่หนูจะไม่มีวันทำหนัก
หนัก
โอ้ย
เป็นไงบ้างครับ
ถือว่ายอมใจนะครับผมคนที่ถือบูนะครับ รีบเล่นให้มันจบๆเร็วๆสวัสดีครับผมทุกคนครับวันนี้นะครับคิวที่ 21 แล้วนะครับผมซึ่งเป็นคิวที่ใหญ่มากเพราะว่าซีนวันนี้คือซีนเตะบอลราศีมาดูกันว่าโอ้โหวันนี้จะเดือดแค่ไหนนะครับผมมาดูกันนะฮะ
แต่แล้วดูเล่นเป็นยาพวกแค่หาตัว
ตั้งแต่น้องดัง
ใช่ค่ะ นิดไอ้ปากมาก่อน
ส้ม
อ๋อไม่ขี่มอเตอร์ไซค์ป่ะ
ไม่ใช่
อันนี้เตะบอลเป็นขี่มอเตอร์ไซค์เป็นแต่ไม่ได้ทำอะไรเลยทักษะพวกนี้ไม่มีเลย
งงเหมือนกัน
อ้าวลูกฉันไม่เอาลูกจะเล่นเป็นแฟนแล้ว
โฮแฟนเหรอโฮแฟนใช่ไหม
ใช่
ไม่เคยเจออะไรแบบนี้คนที่ทำให้ใจหวั่นไหว
สวัสดิการนั่นเองครับมาแจกน้ำให้กับทุกคนฮะทำที่ใจอยากเล่นเตะบอลมากแต่ทำได้แค่
ก็สังเกตดิ behind the scene มีแต่ชิมอน
ก็เคยไม่พูดให้ทำไง
ถูกแล้ววันนี้ดิเฮ้ยเฮ้ยใช่
วันนี้เหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยพอแล้วเบิร์ดเปิดเปื่อยแล้วเปิดเปื่อยแล้วไปเลย
จุงจับมือกันมาจูบ
จูบอีกแล้วปากเปื่อยแล้ว
เขาเขินกล้องจริง
มึงทำแบบนี้เพื่ออะไรวะหรือว่ากูทำเชี่ยอะไรมึงรู้สึกผิดป่ะ
เอาชีวิตจริงมาเล่นในซีรีส์ได้
ซีนี้มันถือเป็นอุปสรรคของเราขนาด
สาววัยที่แท้ทรู
ทั้งที่เป็นซีนที่แบบง่ายๆนะ
รู้สึกว่าภาพมันจำมากภาพหน้าไอ้มาร์คมันลอยมาได้กับครั้งที่แล้ว
หน้ามันทำไง
นี่มาดูนี่
เขาจะคุยเวลาอยู่กับชิมอนนะแบบเหมือนแบบ
ตามไป มาครับผม
ต้องมีเพื่อนอยู่ข้าง
นี่แหละครับตัวการที่ทำให้เราถ่ายซีนนี้ไม่ได้นะครับของเราคนเดียวเลยครับทำไมทั้งกองต้องรอคุณคนเดียวเลย
ครับ
ทำหน้ายังไงไหนทำให้กล้องดูดิ1 2 3
เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรกันนะ
ก็มันเป็นอย่างนี้แต่วันนั้นน่ะไม่ใช่อย่างนี้วันนั้นหนักกว่านี้
ไม่ต้องเป็นแฟนกันเลยก็ได้
ๆนี่เราเริ่มจำได้แล้ว
เธอมายืนใกล้ๆแค่เท่านั้นก็มีความสุขมากมายถ้ามากกว่านี้ฉันกลัวจะดูวุ่นวาย
ไม่เน้นร้องแบบเต็มเน้นร้องตอนจบให้ได้
ท่อนจบ
ไปเยอะมากพี่
เดี๋ยวนะจบแล้วเหรอ
จบแล้ว3คลิปแล้ว
เอ้ย
3คลิปเรียบร้อย
ดูเพลินมาก
เคมีเขาดีอ่ะ
จริง
และช่วงนี้เหมือนเราโดนเขาตกด้วยแหละ
ๆมาค่ะ
อ่ะพี่แก้มปักโพแฟนไว้แล้ว
โหแฟนเลยตอนแรกเป็นลูกอะมันอดใจไม่ไหวอะ
ใช่ไหม
นั่งพิจารณาไปพิจารณาเลยนะ
ใช่
นั่งเก็บรายละเอียดไป
หนูก็ปักโพแฟนเหมือนกัน
อย่ามาแย่งฉัน <laughs> ตบกันไหม
อย่าดูละครเยอะพี่แก้มหยุดดูละครอยู่นี้ ช่วงนี้ดูเรื่องอะไรพูด
เรื่องอะไรดีอะเกมทรยศเหรอเอ้ยไม่ใช่
อ๋ออันนั้นชื่อเกมทรยศเหรอ
อืม
คนละเรื่องเนาะไม่พูดดีกว่า
เออ
เราไม่ได้ react นะโอเค ก็เคมีน่ารักน่ารักเราก็จะเห็นเป็นชิวอนพูดเยอะเพราะว่า
มาก
หนูอะไปดูคลิปมา
เออเมาส์หน่อย
รู้สึกอะไรไลฟ์ที่เขาไลฟ์อะ Live House อะไรสักอย่างอะทุกคนจำไม่ได้แล้วชื่อรายการ
ค่ะ
เหมือนชิมอนบอกว่าคนอะบอกว่าเออทำไมชิมอนพูดเก่งก็คือชิมอนพยายามจะให้เพิร์ดพูดแล้วแต่ว่าเพิร์ด
ไม่พูด
ไม่พูด คือเหมือนน้องน่าจะเขินกล้องละมั้งแต่หนูว่าไปดู vlog ตอนเขาอยู่ด้วยกัน ไปเที่ยววัดเที่ยวอะไรกันมาไหว้พงไหว้พระหรือไปอะไรตาม
ว้าว
ที่ไปเป็น BTS ตามสถานีของเขาอะทุกคนมันจะมี3คลิปแบบพี่แก้มเพิร์ดพูดนะ
จริงเหรอ
จริงพี่แก้มไปดูดิ
พี่ต้องไปดูแล้วค่ะ เพราะว่าพี่จะให้นัดแซงคิวพี่ไปข้างหน้าถึงเส้นชัยก่อนไม่ได้
โอ้ยไม่หรอกหนูยอมพี่แก้มเลยให้ พี่แก้มเอาก่อนเลย ไม่ใช่ เดี๋ยวคนดูเข้าใจผิดหมายถึงว่าไม่แย่งหรอกไม่ทับทางหนูว่าชัดเจนว่าชิมอนน่ะลูกเพิร์ดอะแฟนแต่ว่าก็เป็นลูกเขย
อ๋อ ก็วนเวียนมาค่ะ
วนเวียนมาอยู่แค่นี้เราไม่แย่งลูก
พี่ก็ไม่ได้แย่งลูก แยกแยะเหมือนกัน <laughs> กำลังหักห้ามใจอยู่แป๊บนึงนะ ยอมได้เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะยอม
เนอะเธอไม่ได้อยู่ต้นแถวค่ะหัวแถวคือชิมอนค่ะ
ยอมเป็นปลายแถวที่เขามองเห็นแต่ไกลๆ
พี่แก้มเอาจริงปะยิ่งพูดเรายิ่งเลอะเทอะเหมือนกันนะ
นี่ เออพี่ไปเยอะแล้ว
ยิ่งพูดเราดูแบบเป็นแบบอีมนุษย์ป้าอีขี้มโนอีแบบสาววายแบบดูแบบ เยอะเหมือนกันนะ
เยอะยิ่งพี่ดูอ่ะพี่แบบพี่เยอะเลยอ่ะ
เออ
พี่แบบสังเกตแต่
อืม
ไปแล้วรีบตามแล้วค่ะ
เอาก็ใครอยากขายน้องๆทั้งเดี่ยวทั้งคู่อะมาขายหน่อยนะคะพี่แก้มจะได้ไปตามนะจะได้ไปตาม
ใช่ใช่ จริง
จะได้รู้จักน้องๆมากขึ้นหรือว่าอยากแบบว่าเล่านิสัยใจคออะไรคร่าวๆให้ฟังก็ได้นะ
อืม เออใช่ใช่ค่ะ
เออ
คือปกติอะเราอะคือเรา react เยอะ
อืม
เราก็ react หลายคู่หลายคน
ใช
ทีนี้ก็ไม่ได้แบบมีเวลาไปตามมันอยู่ที่ว่าคู่ไหนหรือว่าคนไหนที่มันทำให้เราอยากตาม
่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
จริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ใช่นะ
เราก็เลยไม่รู้จักนิสัยใจคอของแต่ละคนนะ
ใช่ใช่เรายังไม่ได้ตามลึกขนาดนั้นไง
ใช่ก็มาขายกันค่ะ
เนาะ ใช่ค่ะพี่แก้มคะห้ามลืมอะไรเอ่ย
ห้ามลืมเลยค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะคอมเมนต์นะห้ามลืมนะคะไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบา ย